คุณไม้ อะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันชื่อม้อยนะคะ หรือว่าชม้อยสีนั่นเองนะคะเราอาจพบเจอกันมาบ้างแล้วนะคะ ถ้าใครยังจำดิฉันได้ คุณกำลังอยู่กับรายการ คุณม้อย อร่อยเหาะค่ะ <laughs> นี่คือเทปที่2ของเรานะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาแล้วเทปแรกล่ะ อยู่ที่ไหนอ๋อ search หาได้ใน YouTube ค่ะ แต่ว่าหายากหน่อยนะคะ ยอดวิวมีไม่ถึง10 <laughs> สงสารตัวเองค่ะ ใครที่สงสารที่ฉันกดเข้าไปดูกันด้วยนะคะ นี่คือเทป 2 ที่เรายืนยันและมั่นใจ confirm สุดๆเลยว่า เทปนี้ต้องสนุกกว่าเทปผ่านๆมาอย่างแน่นอนกับคุณม้อยอร่อยเหาะเวอร์ชันใหม่ ในรอบนี้นะคะ เรายังคงคอนเซปต์เดิมคือทำของที่กินไม่ได้ ให้กินไม่ได้เข้าไปอีก <laughs> เอาละค่ะสำหรับ 2 ช่วงที่เราถือกำเนิดขึ้นมาใหม่นั้น ช่วงแรกก็คือช่วงเปิดเตาเข้าครัว ยังคงอยู่กับดิฉัน กับช่วงของการทำอาหารแปลกพิสดารพันลึกไม่เหมือนใครในโลก ส่วนช่วงที่ 2 ยังคงพบกับน้องเตาถ่านเหมือนเดิม กับช่วงของการแนะนำเคล็ดวิธีดีๆ ในการทำอาหาร กับช่วงของวัตถุดิบกิฟส์เก๋โอ้โห เห็นไหมคะ แค่พูดนี่ก็น่าสนใจมากแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาไปเข้าครัว สำหรับเมนูที่เราจะทำกัน ใครที่รู้ว่าตัวเองในบ้านตัวเองมีวัตถุดิบอะไรนะคะเตรียมเลยนะคะ เพราะเมนูในวันนี้มีชื่อเมนูว่า แกงส้มหมูทุบโบราณ โอ้โหแค่ชื่อก็น่ากินใช่แล้วไหมคะเอ้ยตายแล้วตายแล้ว งั้นไปกันเลยค่ะกับช่วงแรกกับช่วงเปิดเตา เข้าครัวค่ะ ค่ะเราอยู่กับม้อยแล้วนะคะ ในช่วงของ เปิดเตา เข้าครัวค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ในครัวกันแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คุณผู้ชมคะ เมนูในวันนี้ที่เราจะทำกันก็คือ แกงส้มหมูทุบโบราณ <laughs> ดูเก่าดูแก่แต่น่ารับประทานอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะหยิบอะไรมาใช้และอะไรที่ใกล้มือดิฉันหยิบมาใช้หมดนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่เราต้องใช้อาจจะมีการปิ้งย่างทอดและที่สำคัญนะคะ เตรียมหม้อไว้ในการต้มด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันใช้หม้อเบอร์ 86 เป็นหม้อขนาดกำลังพอดีกินได้1คนค่ะ เอาเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เราใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการทำแกงส้มหมูทุบโบราณค่ะ นี่คือ ขนมไทยทองหยอดฝอยทองและเม็ดขนุนที่หมดอายุแล้วดูหมด ไปเลยกันอ่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่คือหมูทุบโบราณพระเอกของเรานะคะ ถามว่าโบราณยังไง หมูทุบนี้นะคะทำได้ยากมากแล้วก็โบราณมากๆเพราะว่ากลิ่นเหม็นหืนโบราณสุดๆทำมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิงชิง <laughs> นี่คือขนมปังค่ะ เป็นขนมปังโฮลวีตที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ้นอายุไขค่ะ มาที่นี่ค่ะ นี่คือ ครีมมหาดนี่สุดยอดมากเลยนะคะ เป็นครีมสมุนไพรกินแล้วผิวจะดี <laughs> ไม่ต้องทาแล้วค่ะสมัยนี้นะคะ นี่คือเส้น FF นะแล้วก็พร้อมกับซอสญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวว่าเป็นตัวชูโรงของเราเลย และนอกจากนี้ยังมีซอสพริกและซอสมะเขือเทศจาก KFC ด้วยนะคะเพื่อปรุงรสชาติ และพระเอกของเราขาดไม่ได้ค่ะ กับ ผงปรุง รสแกงส้มตาขนอนะคะ และที่สำคัญค่ะ วันนี้นะคะเรายังใช้น้ำเครื่องปรุงที่ทำให้รสชาตินั้นมัน เด็ดดวงมากไปกว่าเดิมค่ะ นั่นคือนี่คือน้ำในสระมรกตนะคะ ด้านหลังนี่เขียวปัด กินแล้วรับรองเลยค่ะ แบคเตรีเข้าสมองแน่นอนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ มันคือน้ำมะขามเปียกป้อมอัศนีวสันต์ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมไปหากันนะคะ หายากนิดนึงค่ะ เป็นน้ำมะขามเปียกที่มีฟอง ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นน้ำเปล่า ซึ่งเราจะเอามาทำอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ กับสิ่งแรกที่เราจะทำกันนะคะ วันนี้ อันดับแรกนะคะ เอาหมูของเรานะคะ ไปกริลบนไฟก่อนนะคะ เห็นไหมล่ะคะ นี่คือการกริลหมูบนไฟนะคะ แล้วหมูจะน่ากินมากก็กิวๆไปเลยค่ะ อีกอันหนึ่งที่เราจะเอามานะคะ อันนี้เราจะเอามาทอดก่อนนะคะ ก็คือเราใช้ขนมปังเนี่ยนะคะ เอาขนมปังมาทอด ทอดบนกระทะของเรา เดี๋ยวเปิดเตานิดนึงนะคะ ปริ้งปรุง เสียงเตาเลิศมาก เดี๋ยวนะคะ ยังไม่ได้ทอดกัดเสียงอย่าเพิ่งมานะคะ เดี๋ยวขอใส่น้ำอะไรดีคะเนี่ย เอาใส่น้ำมะขามเปียกป้อมอัศนีวสันต์แล้วกันนะคะ ร้อนยังคะเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ <laughs> ร้อน ร้อนมากค่ะ โอเคค่ะ ทอดเลยนะคะ น่ากินจังเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวเราทอดนี่ไปด้วยเลยกันนะคะทองหยอดฝอยทองทอดหมดเลยแล้วกันค่ะ อยากทอดอะไรทอดไปเลยนะคะ ทอดก่อนให้มันมีกลิ่นนะคะ ใส่ทอง โอ้โหตายแล้ว ไม่น่าใส่ถุงมือเลยนะ เอ้ยตายแล้วเอ้ยน่ากินนะคะ ทีนี้ เห็นครกไหมคะ ใช้ครกแล้วค่ะ ทีนี้ แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีสากอะนะคะ เราก็ ขวานแล้วกันค่ะ <laughs> ขวานตำไปเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เอานี้นะคะ ใส่นะคะ บะหมี่ FF นะคะ ไม่ต้องไปต้มเลยนะคะ มันไม่ทันเวลาตำไปเลยนะคะ ตำนะคะ ดูสิวิธีการทำก็น่ากินนะคะ อันนี้ตำไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาแหลกเลยนะคะ ไปเลยนะคะโอ้โหน่าทานมากนะคะ โอ้โหตายแล้ว น่าทานมากค่ะ อันนี้ตำแล้วใส่อะไรไปนะคะ ก็ใส่ผงแกงส้ม นะคะ ลงไปตำนะคะ น่ากินนะคะคุณผู้ชม ตำไปนะคะ ระวังกระเด็นเข้าตานิดนึงนะคะตำไปเรื่อยๆให้เข้ากันนะคะสมมุติว่าเข้ากันแล้วนะคะ พอดีทีมงานทำให้ฉันแล้วนะคะ เตรียมหม้อนะคะ เตรียมหม้อใส่น้ำเลยเดี๋ยวฉันขอกระบวยนิดนึงนะคะ ขอกระบวยนิดนึงเอาเป็นน้ำสะอโนดาสัก กระบวยรั่ว <laughs> น้ำสะอโนดาสัก 1 2เห็นไหมคะ2กระบวยพอค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามป้อมอัศนีวสันต์นะคะมะขามเปียกป้อม <laughs> ช้อนหนึ่ง เอ๊ะเหมือนน้ำจะน้อยเลยใส่น้ำเปล่าไปหน่อยแล้วกันนะคะเพราะจริงคืออันนี้มันเปรี้ยวมากค่ะแต่ว่าไม่รู้ใส่เยอะทำไมนะคะ ทีนี้ใส่ไปนะคะ แล้วก็คนนะคะ มาที่เครื่องปรุงชิ้นต่อไปนะคะ ครีมมหาดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะปั๊มใส่แก้วนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ ถามว่าปั๊มใส่แก้วทำไมก็คือเราก็ตวงอะนะคะแต่จริงๆไม่ปั๊มได้ไหมไม่ปั๊มใส่แก้วได้ไหมปั๊มเลยได้ไหมได้ค่ะจริงๆคือเปิดขวดเทเลยก็ได้ <laughs> ก็เอาประมาณนี้ค่ะ3/4แก้วนะคะใส่ไปเลยค่ะ โอ้โห มันอยู่ตรงนี้แหละค่ะทีเด็ดนะคะคุณผู้ชม มันใช่เลยนะคะ ใช่ค่ะใช่มันใช่เลย นะคะ เอาละค่ะทีนี้ก็ซอสนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะแล้วแต่ชอบนะคะใส่ไปเลยค่ะ ก็เอาจานลงไปยีเลยก็ได้ <laughs> มันไม่ลงอะนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้มันยังไม่ขึ้นเห็นไหมคะมันคนไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่เซ็ตตัวนะคะเพราะว่ามันไม่โดนความร้อน ก็มานี่เลยค่ะตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วออกค่ะพักไว้นะคะทีนี้ก็เอาหม้อตั้งไฟนะคะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ นะคะ <laughs> น่ากินค่ะฉันมีความสุขมาก ขอเอาอาวุธใหม่ก่อนนะคะในนี้คนนะคะ นี้เท่ากันเลยค่ะ เดี๋ยวได้นะคะเห็นไหมคะ สีเขาจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนเหมือนเพลงเบลนันทิตาค่ะอ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนั้นอะไรคะเสียงที่เปลี่ยนนะคะคนละอันกัน เอาเลยค่ะ ได้ที่แล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะก็คนเข้าไปก่อนนะคะคนเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวตัวเครื่องปรุงนี้เรามาใส่ตอนนี้นะคะเราก็เอาหมูขึ้นจาก นู่นนะคะ เอาขึ้นได้แล้วนะคะขึ้นจากเตาว้ายร้อนมากค่ะ ร้อนมากนะคะ เอาขึ้นมาให้หมดเลยค่ะ โอเคนะคะ ของอร่อยมันต้องอย่างนี้ค่ะยากมาที่นี่ค่ะ แล้วก็ใช้มีดเล็ก ๆนะคะ สับหมูให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ไม่ถนัดเลยค่ะทีมงานช่วยเปลี่ยนให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวสับหมูให้พอดีค่ะ <laughs> เอ้ยพอดีมือเลย เอ้ยสับ นะคะ โอ้โห สับให้เป็นชิ้นสวยๆนะคะ เวลาทานจะได้ไม่ลำบากว่าตาย เก็บค่ะ คอนเซปต์เรานะคะ โอ้โหตายแล้ว แบบ มันเด็ดตรงนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วแต่นะคะว่าใครจะชอบมากชอบน้อยนะคะ แต่พอดีว่าดิฉันแบบ ชอบมากๆอ่ะ ดิฉันก็จะใส่มากนิดนึงโกยใส่จานไว้ก่อนนะคะ โอ้ยแต่แล้วแต่แล้ว มีความสุขค่ะเวลาดิฉันทำอาหารน่ะนะคะ ก็ทุบไปให้หมดอะค่ะ สับไปให้หมดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรบกวนทีมงานมาด้านนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานหั่นนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวทีมงานเอานี้มาหั่นนะคะ เป็นชิ้นชิ้นลูกเต๋านะคะ แล้วก็ใส่จานมานะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาตรงนี้ต่อเลยนะคะ มาที่หม้อของเราค่ะคุณผู้ชมมาดูหม้อของเรา เป็นยังไงคะ โอ้โห ยังอยู่ที่เดิมเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรแตกเลยนะคะคุณผู้ชมเหรอ เอาละค่ะ ใส่เครื่องปรุงเพิ่มเลยนะคะ ในช็อตนี้นะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ มีอะไรนะคะ นี่ค่ะ พริกแกงของเราที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วโกยค่ะ ไม่ได้ค่ะ <laughs> เทเลยค่ะ Happy ทีเฟนค่ะ คุณผู้ชม คนค่ะ โอ้ เดือดใหญ่แล้วนะคะ ปุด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 นี่คือเสียงโอ้ยฟองนี่คือฟองเดือดนะคะเนี่ย แหมเดือดเหมือนซันไลต์มากเลยค่ะ <laughs> โอ้ตายแล้วตายแล้ว ทุกคนจะรักแกงส้ม ตอนนี้นะคะ คุณจะเห็นว่าน้ำมันยังน้อยน้อยอยู่ใช่ไหมคะ ก็ปล่อยให้มันน้อยไปค่ะ เดี๋ยวมันใส่ถ้วยไม่พอ นะคะ เอาละค่ะโอ้ยตายแล้วเห็นนี่ไหมคะ นี่คราวที่แล้วนะคะ เป็นรางวัลคุณหญิงบายบายนะคะ นี่คือรางวัล อีหนูผมลุกเป็นไฟ เป็นรางวัลที่ทำอาหารที่ฉันชนะเลิศนะคะเนี่ยระดับโลกนะคะ ชนะมาปีนี้เลยค่ะ ล่าสุด เรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะใส่ส่วนผสมพระเอกของเราแล้วนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนเห็นไหมคะ เพื่อให้เขาไปซึมน้ำนะคะแล้วขนมปัง นะคะอุ้ยตายแล้วคุณผู้ชม น่ากินมากนะคะเนี่ย ตายแล้วคุณผู้ชมคะอุ้ยตายตายตาย มีลูกเรียกลูกมีหลานเรียกหลานนะคะ มีพ่อมีแม่เรียกมาค่ะนะคะ และสิ่งที่เราจะใส่กันนะคะ ก็คือนี่ค่ะ พระเอกของเรานะคะ หมูทุบโบราณ <laughs> หืนถึงบัดเดี๋ยวนี้ค่ะ <laughs> ใส่ค่ะ เย่เย่เย่ อู้เย่เย่ เรียบร้อยค่ะ คนไปอีกสักประมาณ48ปีพออย่าไปคนนานนะคะ แล้วก็ยีมั่งอะไรมั่งแล้วแต่สะดวกอะค่ะ หรือว่าถ้าไม่ว่างเอามือคนก็ตีนก็ได้ค่ะ นะคะเอาละค่ะ เรียบร้อย กลิ่นหอมถีบเบ้าหน้าเลยนะคะเนี่ย <laughs> เอาละค่ะ เตรียมถ้วยเตรียมถ้วยเตรียมจานนะคะ ใส่เลยนะคะ ดูสิคะมันเดือดจนฟองมันเยอะแยะนะคุณผู้ชม ตักใส่ชามนะคะ เย่ ว้าวว้าวเย่เย่เย่ค่ะเลิศค่ะมีความสุขค่ะดิฉันละลา ใส่น้ำนิดนึงค่ะเอ้ยตายแล้ว นี่นะคะคุณผู้หญิงคนไหนนะคะ ทำตอนนี้นะคะให้คุณสามีทานนะคะ ผัวรักผัวหลงค่ะใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็รักทีนี้มันต้องตกแต่งนิดนึงมันไม่เสร็จแค่นี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ดอกเฟื่องฟ้านะคะใส่ไปนะคะ เจิดสีมากเฮ้ย นี่มันใช่ปะเนี่ยประเทศไทยปะคะเนี่ยเดี๋ยวนะคะแล้วขอนี่อีกหน่อยนึงนะคะเอาฝอยทองโรยนิดเนี่ย เด็ดเด็ดวางเม็ดขนุนหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่คือเมนูใหม่ล่าสุดของคุณม้อยอร่อยเหาะนะคะนี่คือตอนที่2ของเรากับเมนู ที่ชื่อว่า แกงส้มหมูทุบโบราณค่ะอยากให้ทุกคนได้ชิมจริงๆนะคะรับรอง แซ่บเวอร์ค่ะ <laughs> เอาเลยค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวฉันขอตัวไปทานก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะ น้องเตาถ่านขวัญใจของทุกคนก็มารอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะในช่วงของการแนะนำเคล็ดลับวิธีการทำอาหารหลากร้อยล้านวิธีในช่วงที่มีชื่อว่าวัตถุดิบกิฟต์เก๋ไปพบกับเขาได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงวัตถุดิบกิ๊บเก๋ค่ะ กับน้องเตาถ่านนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้ชมไปแล้วกับเมนูแกงส้มหมูทุบโบราณสูตรเด็ดนะคะของคุณม้อยนะคะ วันนี้เตาถ่านมี วิธีแนะนำการทำหมูทุบสูตรโบราณนะคะ ให้อร่อยนะคะ นี่คือวัตถุดิบพระเอกของเมนูเรานะคะ การทำหมูทุบโบราณเนี่ยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องเลือกหมูก่อนนะคะ ซึ่งการเลือกหมูเนี่ย เราต้องเลือกหมูที่เป็นตุ๊ดค่ะ หมูที่เป็นตุ๊ดนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนนะคะ เห็นว่าหมูที่ท่านเลี้ยงเนี่ยคะ ออกอาการสะดีดสะดิ้งนะคะ หรือแบบตุ้งติ้งนะคะ เอาไม้ทุบหัวเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราฆ่าหมูแล้วนะคะ เราจะทำการแล่หมูออกเป็นชิ้นนะคะ โดยที่เราจะแล่ให้บางที่สุด แล้วเราจะใช้เนื้อสันในค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราแล่เสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อแผ่นบางๆนะคะ ขั้นสุดท้ายเนี่ย เราจะมาทำวิธีการตากแห้งนะคะ ซึ่งวิธีการตากแห้งนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ารายการคุณม้อยอร่อยเหาะต้องไม่ตากแบบธรรมดาแน่นอนนะคะ อย่างเตาถ่านนะคะ ซึ่งการตากหมูแผ่นนะคะ ให้อร่อยเราต้องพายเรือตากแดดกันค่ะ ทำไมถึงต้องพายเรือตากแดด เพราะว่าการพายเรือตากแดดเนี่ยนะคะ จะช่วยให้แดดเนี่ยเผาหมูนะคะ โดยที่อุณหภูมิเนี่ยเหมาะสมนะคะทำให้หมูเนี่ยนะคะ เป็นแผ่นแล้วก็กรอบได้ที่นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม กับการทำหมูทุบแบบโบราณค่ะ ขอให้คุณผู้ชมนะคะ อร่อยกับเมนูนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ